ไม่ก็ตอนแรกอะไปถึงนู่นนะกว่าจะได้คิวมันได้คิวที่หนึ่งใช่ไหมแต่หมอยังไม่มาเลยอามันก็นั่งขี้แตกก่อน
อืม
พอเขาเรียกชื่อปุ๊บ ขี้แตกปั๊บเลยตั้งนานไม่ขี้ไม่ใช่ตั้งนานไม่ขี้พอหมอเรียกชื่อปุ๊บ
ขี้รอบสอง ขี้แตก
ขี้แตกปุ๊บเลยกูต้องวิ่งเอาหมอไปล้างดีนะหมอยังไม่มาเขาเรียกให้ไปนั่งรอแป๊บนึง
อืม
แล้วล้างเสร็จก็รีบเข้ามาแล้วเราก็เครียดอีนี่ก็ซนมาก ข้างนอกแม่งวิ่งได้เลยแล้วหน้าเดี๋ยวแปะพื้นแปะอะไรใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็เข้าไปหาหมออ่ะ ก็คุยกับหมอคุยนู่นคุยนี่หมอเขาก็เลยจะบอกให้ไม่แต่เลยอาเป็นคนดีนะก็ถึงก็บอกสวัสดีครับมันก็สวัสดีนะมันก็สวัสดี
จับไข่ด้วยไหม
อย่างแล้วเขาก็หมอบอกเอาขึ้น
หมอผู้หญิงผู้ชาย
หมอผู้หญิงหมอยังวัยรุ่นอยู่อ่ะอ้าวไงเปิดดูเลยค่ะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยบอกตรงไหนดีอะไรจูนก็แบบตรงไหนดีอ่ะจะเอาตรงไหนอะไรเงี้ยหมอบอกเอาบนเตียงเลยค่ะเอาแล้วก็หยิบไปปุ๊บเตียงหมอก็แบบของก็เละเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ของอะไรก็รู้เหมือนแบบผ้าก๊อตผ้าเกิดอะไรวางเต็มไปเลยอ่ะแค่นั่งปุ๊บจุ๊บมันชูของนี้เลยอ่ะ
อืม
โคตรไวอ่ะอีนี่นะโคตรไวมากแล้วเสร็จ แล้วปุ๊บ หมอก็นั่งตรวจไข่ก็ดันเอาไฟถ่ายมาส่องไข่เหมือนที่นี่เลยแล้วก็แบบ
เออทำเหมือนกันเลย
อ๋อเป็นถุงน้ำค่ะ ไม่ใช่ไส้เลื่อนไส้เลื่อนเนี่ยเราดันขึ้นแล้วมันจะขึ้นไปเลยแต่เนี้ยไม่ใช่ไส้เลื่อนก็คือเป็นถุงน้ำในไข่
เหรอ อ๋อ
ก็ถือว่าไม่อันตรายค่ะเป็นเรื่องปกติ
แล้วหายเองไหม
หายเองภายใน2 ขวบ
อ๋อเหรอ
โดยไม่ต้องรักษาและไม่ต้องกินยาอะไรเลย
โอ้ยดีใจจังเลยเย้ เย้ ยายดีใจจังเลย
แล้วเสร็จแล้วหมอพูดจนร้องไห้จริงเหรอหมอเครียดมากเลยเนี่ยอะไรอ่ะหมอไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
เหรอ เออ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 
เป็นเรื่องปกติของเด็กแต่หมอไม่ค่อยดูเด็กต่ำกว่า1
<laughs>
ขวบ2 ขวบค่ะถ้าต่ำกว่า2
อืม
ขวบหมอไม่ค่อยดูหรอกเพราะมันปกติ
อ๋อ
หมอบอกวันนี้ไม่ใช่ว่า
แล้วมันจะเจ็บจะปวดอะไรไหม
แล้วหมอเขาก็คึงตรงหัวไข่ข้างบนน่ะโหนกไข่อ่ะ
อืมอืม
นี่เห็นไหมเนี่ย มันมีเส้นเหมือนท่ออะไรสักอย่างแบบท่อน้ำอ่ะเด้งไปเด้งมาเนี่ยท่อมันน่ะเนี่ยมันเข้ามาตรงนี้เราไข่มันก็เลยเหมือนกับว่าเดี๋ยวถึงเวลามันจะดึงน้ำออกไปเอง
อืม
เดี๋ยวมันจะเล็กแล้วเขาก็ปิ้นหาไข่ไข่ไปไหนอ่ะ
อืม
ไข่อีกอันไปไหนอ่ะพอปิ้นไข่อันแค่เนี้ย ไข่อันนั้นเนี้ยแล้วบอกอุ้ย ทำไมแค่นั้นลูกหมอเนี่ยปกติแล้วค่าไข่มันอันแค่นี้แต่ที่มันใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ไข่แต่มันเป็นถุงน้ำหมอบอกไม่ต้องผ่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นจนกว่า2
เหรอ โอ้ย
ขวบอ่ะเราก็จะให้มาดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอเราก็ร้องไห้ดีใจมากก็มานั่งข้างหมอมาเดินใส่กางเกงใส่อะไรปุ๊บทีนี้ก็พลุบลงไปที่พื้นต่อแล้ว แป๊บเดียวมือมันไปหยิบของในลิ้นชัก โอ๊ยเลยอาอยู่เฉยๆดิกูก็ร้องไห้อยู่หมอบอก จนเหมือนกันนะเนี่ย โคตรเหนื่อยอ่ะเอาไปโคตรเหนื่อยว่ามันหยิบของดึบแบบเก็บไม่ทันเลยเครื่องปริ้นหมอก็ปึ๊กออกมาอย่างเงี้ยโอ้โหประสาทจะแดก
โอ้ย อืม อืม แล้วก็ถามเรื่องไอเอ่ยป่ะไม่ได้คุยเรื่องไข่อย่างเดียว
เขามาโฟกัสเรื่องเดียวเราถามเขาเรื่องเดียวเขา
อืม
ใหญ่
จะโฟกัสเรื่องเดียว
อืม
อะไรประมาณนั้นแหละ
โอ้ยโล่งออกไปที
โล่งอกเลยจนร้องไห้ต่อหน้าหมอเลย
อืม เครียดอยู่แล้วอืม
เครียดใช่
อ่ะยัง
ไม่ดึง
รีบส่งซะ
คือ ถึงแม้จะรู้ว่าไม่ได้เป็นไม่จะต้องผ่าตัดหรือ
รีบปิดแล้วส่งซะ
อ๋อมานาน
อะไรมันก็
เออโอเคโอเค
ส่งได้ปะนะเกิน